จ้า ทำไมปิดปากอ่ะ ฮะ อ๋อ
เออนุช พอแม่พูดแบบนี้ปุ๊บหนูลองทำหน้าแบบ
วันนี้เขามีกองละครแล้วนัชชาพูดมาก
ใช่
ไม่ถึงกับมองบนนะ
ใช่
ลุงอู๋เลยเอาอันนี้ปิดไว้
แต่ว่า
มันคือคอนเทนต์นัชชาต้องห้ามพูดหนึ่งวันทำได้ปะ
เออเข้าใจเออเข้าข้างแต่ลูกชายตัวเอง
ปิดปากหนึ่งวันจริงเห
ไหนลองทำดู
เออ
รอ
จริง
ทั้งวันเนี่ยนะ
วิ่งเข้ามานี้
มันจะได้เหรอ ทรมานไหม แล้วใครปิดให้หนูเนี่ย ลุงอู๋ วันนี้ก็มีกองละครนะ
ขอโทษมากกว่านี้นะ เพราะเดี๋ยวฉากหลังๆหนูจะเริ่มแบบไล่แม่แม่เอาไปก่อนได้ไหมคะเออเป็นแม่สามีที่แบบว่าไม่เข้าข้างแต่ลูกไม่สนใจ
นี่กองละคร ทีนี้นัชชาเขาก็มาคลุกคลีอยู่ที่นี่ทั้งวันแหละบางทีก็จะร้องเพลงเต้นเสียงดังเมื่อเช้าใช่ไหมโอ้เลยบอกให้ปิดไว้ สกปรก น้ำลายอย่าพ่นสิ
ตอนนุชลุกไปอ่ะก็เดี๋ยวตัดเป็นภาพกล้องโน้นเลยเพราะว่าจะเห็นด้วยเนี่ย
เขาจะถ่ายแล้ว ไปบอกป้าป้อมว่าเตรียมน้ำบอกได้ไหม
ได้ไม่ผ่านไม่ตาย
ไม่ได้
เนี่ยนะ
เร็วไปบอกป้าป้อมเตรียมน้ำ
ไปแล้ว
<laughs> นัชชาไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ <laughs> จะอดทนได้นานแค่ไหนไหนดูดิไหวไหม หมุย ตายแล้วจะมากินใช่ไหม กินยังไงอ่ะ เอาออกมากินก่อนได้ไหม มา ฮะ เอาออกแล้วก็ปิดต่อเหรอ ได้
เอาแก้วเอาชุดเดียวก่อนปั๊ม
เขาจะกินเขากินไม่ได้ลุงอู๋ทำไง
เอาชุดเดียวก่อน
อะ
ฮะ
เขาจะขอกินเขากินไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนึ่งวันไงนะชาไม่มีปากหนึ่งวันไง
เขาบอกว่าขอเอาออกกินแล้วปิดใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ก็ไม่มีปากหนึ่งวันนะจะกินได้ไงหรอ
สวยแล้ว
ไปกินทางอื่นได้ไหม
กินทางอื่นอ๋อเจาะรูไหมเจาะรูแล้วก็ยัดเข้าไป เอาไหม ให้เขากินได้ไหมเขาหิว
อ่า
อ่ะแกะแป๊บนึง
ไป
ไม่เอา ไปแล้ว
ถามจริงอยู่ได้เอาเข้าปากไหม
ตอนนี้ก็เซตฉากคาเฟ่อยู่
นี่เมื่อวานก็ถ่ายเหมือนกัน
ถ่ายเป็นเค้กปลอมเนี่ย
แล้วนัชชาเนี่ยลุงอูเห็นกับตาเลยเขาเด็ดช็อกโกแลตจากเค้กกิน
ทำ <laughs> ถามจริง
แต่ว่ามันเป็นเค้กปลอม
ไม่แล้วเขาทำท่ากินปลอมหรือเปล่า
แต่ถามเขาว่าเขากินไหมเขาบอกไม่ได้กินใช่ไหม
กินหรือเปล่า
แต่หนูเด็ดมาใช่ไหม
ทำท่ากินเฉยๆเหรอ ไม่ได้ทำ
ได้เอาเข้าปากไหมลูกไม่ได้เอาเข้า แล้วเด็ดมาแล้วไปไว้ไหนลูก
ล่วงอยู่ในจาน
ห้ามเด็ดนะ เอามือมาตีเลย
<laughs> มันเป็นฟองน้ำนะเนี่ยมันเป็นแบบแมกเนตจริงๆแล้วเอาไว้แบบแปะสวยงามแต่เราเอามา
ห้ามเด็ด แบบตู้เย็น
ทำเป็น prop เหมือนไหมเหมือนไหมนัชชาเหมือนไหม
เหมือนไม่เหมือนนะชาอดใจไม่ไหวอ่ะจะกินให้ได้
นัชชาป้ากวางพูดด้วยต้องตอบสิคะ <laughs> ตอบไม่ได้เนอะ
ผู้ใหญ่พูดด้วยมันไม่พูดด้วยอ่ะ เอ้าทำไมตอบแค่นั้นน่ะ
พี่ปิ่นกับพี่เนี้ยใครสวยกว่ากันมองมา
อ้าว พี่เนทน้องบอกพี่ปิ่นสวยกว่า
พี่เนี้ยโกรธนะ
พี่เนทไม่ยอมแล้ว
เขาบอกว่าห้ามโกหก
หลบไป
เขาบอกห้ามโกหกพี่ปิ่นสวยไหม ดูหนูโกหกอีกแล้วเนี่ย
นุชมานั่ง
เด็กเขาไม่โกหก
หนูพูดจริงน้องโกหกก็เลยไม่ได้สวยไง
อ๋อนุชเช็ดน้ำถูเลยก็ได้
จ้า
แจ้มาปุ๊บเหมือนต่อยเลย
เทปหายไปไหนแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะรำคาญเหรอ แต่ไม่พูดใช่ไหมเอาออกแต่ไม่พูดเหรอ
มันก็จะแบบว่า
ฮะ
โอ้ย
อ๋อเอาออกแต่ยังไม่พูดโอเคโอเค
ต้องให้อ่านให้ตัวเปล่า อันนี้ให้เบ็ดเขายังงงอยู่ว่าประมาณไหนอันนี้ นุชหาวทำไมไม่กลับอีกนะหนึ่งสองสามกลับมาแล้วเปิดประตูเข้ามาเมาเล็กน้อยมานั่ง
อันนี้
ไอ้นี่มัน ไม่อยู่แล้ว ว้าย
ตอนนี้จะเป็นฉาก
ไม่หาวจริงเหรอ
พระเอกเมาทำไงนะชาเล่นให้ดูหน่อย อ๋อเมาเงี้ยอ๋อ
เฮ้ยเหมือน
ไหน
เคยเห็นคนเมาด้วยเหรอนะชา
เมาทำไงอุ้ย
เห็นเคยเมาไหม
มาเมาไง
เมาทำไง
เมาเดินเซด้วยเดินเซด้วย
ไปเห็นที่ไหนอ่ะ
โอ้เอ้ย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 
เงี้ยเหรอ
เออ
อ๋อเมางี้เล่นให้ดูเลย
รางวัลตุ๊กตาทองเป็นของคุณค่ะ
<laughs> อ้าวไหนบอกไม่พูดไงเอาเทปออกจากปากแล้วเนี่ยป๊าป๊านัชชา ทำไมมีเสียงแล้วอ่ะ
เอ้ยคอนเทนต์มาแล้ว
ฮะ ตะกี้เราว่าต้องเงียบทั้งวันไม่ใช่หรอ
งั้นหนูเปลี่ยนเป็นแบบว่า
เปลี่ยนอะไร
ไม่มีแขนไม่มีขาหนึ่งวัน
มันก็ต้องนอน
เปลี่ยนไม่มีแขนอ่ะให้เขามา
นั่งอยู่นิ่งๆเลยนะ
ไม่มีแขนเอาไม่มีแขนแล้วทำยังไงเอาแขนเข้าไปในเสื้อ
ไม่มีแขนไม่มีขาหนึ่งวัน
อ่ะแล้วจะเดินเคลื่อนตัวไปไงอ่ะ
ไม่มีแขนอย่างเดียวก็ได้อ่ะ
กระดึ๊บไป กิ้งไปเหรอ
อันไหนไหนเดินยังไงไม่มีขา
อ่ะ จะเดินไป
โอเค
เอาตายแล้วเสื้อเปิดเปิดหมด ดูเว้ยนี่เดี๋ยวแม่ก็ด่านะเสื้อเลอะหมด
เอาตุ๊กตามาเล่นแล้ว
ทำไมอ่ะ
อยากเล่นตุ๊กตา
แล้วเวลาหนูกินข้าวทำไงนะชา
ก็ใช้ชุด ก็ใช้ปาก
ตักข้าวไปเลยเหรอเอาราคันหน้าทำไงคะ เอ้ยไม่มีแขนทำไม่ได้นี่ ราคันหน้าทำไง ไม่ได้หนูไม่มีแขนทำแบบนั้นไม่ได้ไม่มีแขนทำไงคะ หืม ไม่ใช่ต้องแบบนี้ดิ ทำไงคันหน้า เอาหน้าไปถูกกำแพง หรือไม่ก็ยกเท้าขึ้นมาเกา
ไม่ใช่
อยู่แบบนี้ทั้งวันนะโอเคไหม
โอเคเดี๋ยวหนูจะฟ้องแม่
เอา พี่โซก
พี่โซก
พี่โซกเขาชื่อโซก
อ้าวโซก
ภาษาลาวไม่มีชอช้างมีแต่ซอโซ่
เหรอฮะ
จริงๆโซก
ชื่อโซกเหรอ
พี่โซกเมื่อวานเต้นกับพี่เนสเหรอครับไหนเต้นไงเต้นดูหน่อยเอาเนสร้องเร็วมาเนสร้องเพลงแล้ว
ไม่เอา เดี๋ยวไม่ร้อง
เอา
ไม่เอาเราเป็นความลับเนาะใช่ป่ะเป็นความลับ
จริงเหรอเต้นประมาณไหน
โอ้เขาเต้นเดาเดาเดาโดดโดดอยู่หน้าเวที
จริงเหรอนี่คือตัวตนของพี่โซกเหรอเนี่ยฮะเหลือเชื่อนะ
โย โยโย พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟ
เมื่อกี้เอาแขนออกมาแล้วป้ากวางเห็นนะตอนนี้เก็บใหม่เหรอ แล้วเมื่อกี้กินข้าวไง ฮะกินข้าวยังไง
ใช้มือเอา
เมื่อกี้เอาออกมาแล้วไม่เป็นไรเอาออกมาเถอะน่าเดี๋ยวเสื้อมันยืดเสียหมดแล้ววันนี้กินข้าวกับอะไรลูกกินหมดแล้วนี่
เข้า
ข้าวขาหมูใช่ไหม
ใช่
ข้าวขาหมูอันนี้อะไรนะกินยังเลยอ่ะ
กล้วยทอด
กล้วยทอดโอ้โห วันนี้มีอะไรกินบ้าง
แล้วพยายามอย่า
อ๋อรู้แล้วเขาเรียกว่าบอสดี้
ขนมจีนแก ง
พยายามอย่าห่อไหล่
แล้วก็ข้าวขาหม
ยืดหลังหน่อยู
เขาเรียกว่าอะไรนะ
คั่วกลิ้งซี่โครง แล้วก็ ผัดบวบ
แล้วอย่างเงี้ยได้
ส่วนอันนี้ของเหลือเมื่อวานคั่วกลิ้งเหมือนกัน
เออเหมือนมีเรื่องใช่ เดี๋ยวลองนั่งหน่อยสิยืนขึ้นก่อน
คลิปแรกใกล้เสร็จแล้วใกล้ได้กินข้าวแล้วนะคะ
สองคนมองรุ้นนะ รุ้นตกใจแต่เห็นหน้านะ
หิวยัง
เฮ้ยสุภาพนะเฮ้ย
2 โมงแล้ว
หนูอิ่มแล้ว
ไอ้ชาติเข้ามาอ๋อ
อ้าวทำไมไปกินก่อนเขาอ่ะ ทำไมไปกินก่อนเขาด้วยอ่ะ
ไม่รอพี่เนทเลย
ทำไมไม่รอเรา